สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราทำฮู้ดสูงขึ้นไป 23 ถึง 25 เซนเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้ก็ตัวฮู้ดปึ๊บค่ะ ต่อไปเราจะมาลดฮู้ด ลดเพื่อให้มันโค้งงุ้มขึ้นมานะคะ เป็นตัวหมวกจะได้สวยๆ วิธีการลดนะคะ ไอ้ตำแหน่งกึ่งกลางให้เรายังคงเอาไว้อยู่ห้ามเอาออก แล้วก็ถักปกตินะคะ ถักมาถึงตรงนี้ มาถึงก่อน marker ตัวแรกนะคะ 2 ห่วง ด้าน purl ถักปกติ ด้านทำเฉพาะด้าน knit ก็ถัก knit ปกติเลยนะคะ ถักเก่งกันจังเลยโห แต่ละคนนี่แบบฝีมือสุดยอด ถักไปเรื่อยๆนะคะค่ะ แล้วก็ถัก knit มาเรื่อยๆนะคะ จนก่อน marker 2 ห่วงแรกนะคะ จนก่อน marker เห็นไหมคะ ก่อน marker ให้ slip knit นะคะ แล้วก็ pass นะคะ เอาใหม่อีกทีนึงนะคะ เอาใหม่ พอถักมาเหลือ2ห่วงแรก เห็นไหมคะ2ห่วงแรก ให้เลื่อนอันนึง เลื่อนแบบลงอะค่ะ เลื่อนแบบ knit เลื่อน ห่วงต่อไปถัก knit และยกห่วงที่เราเลื่อนนะคะ ยกข้าม เสร็จแล้วย้าย marker มา ฟืบ marker ครูแพงมากเลย <laughs> หลอดชาเขียว <laughs> แล้วก็ knit ไอ้ตรงกลาง แล้วก็ถักปกติ ย้าย marker ฟึบ ด้านนี้ knit together หรือรวบ2 แทงลง2ห่วงพร้อมกันนะคะ แล้วก็ถักปกติไปจนสุด แล้วพอขากลับก็ถัก purl ปกติ ทำเฉพาะด้าน knit ด้านเดียวนะคะ ทำทั้งหมด เดี๋ยวครูจะให้ดูว่าทำทั้งหมดกี่ครั้ง ทำทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งนะคะทำ7ครั้งมันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆห่วงจะน้อยลงนะคะ ถ้าเป็นเสื้อถ้าเป็นของเด็กอาจจะทำแค่ 3-5 ครั้ง นะคะ ตรงนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้ว่าทำกี่ครั้งก็ได้ ทำ5ครั้งยังได้เลยปกติทำ5ครั้งเองแต่อันนี้ pattern เขาให้ทำ7แล้วก็ทำ7เท่า pattern ไปก็ได้แต่ถ้าเป็นเสื้อเด็กก็อาจจะ3ครั้งนะคะตรงนี้ก็คือปลด1ถัก1ยกข้าม อันนี้ก็คือรวบตรงนี้เราเหลือไม่เท่าเขา ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปยึดติดกับ pattern นะคะอันนี้ให้ฝึกหัดคิดหัดคำนวณเอง เราแค่ดู pattern เป็นแนวเฉยๆเป็นไกด์เฉยๆ โอเคก็ทำ แต่ของแอปจะทำทั้งหมด7ครั้งเท่า pattern ไปเลยนะคะ โอเคลองทำดูนะคะด้าน purl ถักปกติทำเฉพาะด้าน knit นะคะ สวัสดีค่ะ